สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้งานตัว tradingview ก่อนอื่นนะครับ tradingview เราเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ tradingview เราก็จะเอาไว้ใช้ตีโครงสร้าง หรือตี พี โอ ไอ ของเรานะครับ เหมือนว่า tradingview เราเอาไว้เล็ง tradingview เอาไว้เล็ง เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ อ่ะเราเอาไว้ลั่นไกนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ควบคู่กันไปนะครับ อ่า อันดับแรกนะครับ ให้พี่ๆมามองตรงฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายคือแถบเครื่องมือแต่ละอย่างนะครับ ที่เราจะต้องใช้นะครับ แต่หลักๆในเบสิกที่เราจะใช้จะมีแค่สองตัว คือเส้นแนวโน้มกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เราก็เสริมให้อีกอันจะเป็นตัวไฮไลท์นะครับ เอาไว้แต้ม high แต้ม low ผมจะมาสอนใช้อันแรกก่อนนะครับ จะเป็นเส้นแนวโน้มนะครับ ถ้าพี่ๆไม่ต้องการที่จะคลิกบ่อย แบบเลือกหามันบ่อยนะครับ ให้มาติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กดาวมันไว้นะครับ ก็คือเป็นรายการโปรด มันก็จะอยู่หน้าจอตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกเลื่อนไปไหนก็ได้นะครับส่วนตัวผมก็จะเอาไว้ข้างบนแบบนี้นะครับ มันจะได้ไม่บังกราฟ เรามาเริ่มจากอันแรกก่อนเลยนะครับ จะเป็นเส้นแนวโน้มนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ เส้นแนวโน้มเราจะเอาไว้ใช้ตีโครงสร้างต่างๆนะครับ อันดับแรกนะครับ เวลาเราตีเราก็จะลากเอามาไว้ สมมุติผมจะตีเป็นตีตรงนี้นะครับ ผมก็จะเอาเมาส์ เอาเมาส์มาเอาไว้ตรงแท่งนี้นะครับ ไว้ตรงไส้นี้โดยการกด control นะครับ ถ้าการกด control มันก็จะดูด มันเปลี่ยน มันเหมือนเป็นแม่เหล็กอะครับ มันจะดูด อ่า เราจะได้ตีให้มันเป๊ะๆนะครับ กด control ค้างไว้แล้วเราก็เอาเมาส์ไปจิ้มที่ไส้นะครับ อ่า แล้วก็คลิกนะครับ มันก็จะลากมาแบบนี้ละ มันก็จะติดตรงไส้เราแล้วนะครับ อ่า จากนั้นนะครับ ถ้าเราตีแบบนี้มันจะไม่ตรง สังเกตเห็นไหมครับพี่ๆ มันจะไม่ตรงนะครับ ให้เรากดชิปค้างไว้นะครับ มันก็จะเป็นองศาฉากแบบนี้นะครับ เราก็จะเลื่อนไปไหนก็ได้ มันก็จะฉาก มันก็จะตรงแล้วนะครับ อ่ะ เหมือนผมจะตีจากไส้นี้มาหาไส้นี้นะครับ ให้มันตรง ก็กดชิปค้างไว้ แล้วก็ลากมานะครับ มาถึงไส้นี้แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง อ่า มันก็จะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ อ่า จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูการตั้งค่านะครับ อ่า การตั้งค่าว่าเราจะใส่ตัวอักษรใส่สีเปลี่ยนสีเส้น ใส่ตัวอักษรยังไงนะครับ ให้เรามากด กดตรงรูปการตั้งค่าตรงนี้นะครับ รูปเฟืองนะครับ อ่า รูปเฟือง นะครับ ในหน้าต่างการตั้งค่านะครับ ก็จะมีเส้นนะครับ เราอยากให้เส้นมันสีอะไร อยากได้ความหนาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ พี่ๆจะเลือกใช้นะครับ ต่อมานะครับ ในหัวข้อที่สองก็จะเป็นตัวอักษรนะครับ เราก็จะ สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะพิมพ์ไป อ่ะเหมือนยกตัวอย่างของผมก็จะพิมพ์เป็นบอสนะครับ ก็ บี โอ เอส เลือกตัวอักษรเลือกสีนะครับ เป็นสีดำนะ ตัว ขนาดอ่าเป็นยี่สิบสี่เป็นสิบหกอ่าเลือกตามใจชอบนะครับอ่าเป็นสี่สิบนะ ตรงนี้ก็อยากให้มันอยู่กลาง อยู่บนอยู่ล่างนะครับ ก็เลือกได้ อ่าส่วนตัวผมก็เอาไว้ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็อยากให้มันไปอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาของเส้นนะครับ เราก็กดเลือกตรงนี้นะครับ อ่า อ่า แล้วเราก็กดตกลงนะครับ มันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ อ่า ต่อมา สมมุติเราจะ ตีอีกเส้นหนึ่งนะครับ อ่าสมมุติผมตีอีกเส้นหนึ่งปุ๊บอ่าลากมาให้ลากให้มันตรงนะครับ กดชิปค้างไว้ แล้วผมไม่อยากให้มันมาพิมพ์บ่อยๆนะครับ ผมก็จะบันทึกเป็น template ไว้นะครับ โดยการบันทึกเข้ามาอันนี้ก่อนนะครับ เข้ามาที่เราปรับแต่งอะไรเซตค่าให้มันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่เราชอบแล้ว เรามากดตรงตั้งค่านะครับพี่ๆ กดตรงตั้งค่าก็จะได้หน้าต่างแบบนี้มาอ่ะแล้วมาดูตรงหัวข้อ template ตรงนี้นะครับ กดกด กดตรง template ไปแล้วก็กดบันทึกเป็นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะตั้งชื่อแล้วว่ามันคืออะไรอ่ะ สมมุติตั้งเป็นคำว่า บอส นะครับ ตั้งชื่อ template เรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ตกลงนะครับ อ่ะต่อมาถ้าเราอยากให้เส้นนี้นะครับ มันเหมือนให้มันตีบอสให้เราแบบนี้เลยเป็นเราไม่ต้องไปพิมพ์บ่อยๆ แล้วก็กด คลิกตรงเส้นที่เราตีไว้ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ มันจะเป็นคำว่า template แล้วกดไป แล้วก็ เข้ามาดูตรงนี้มันก็จะมีหัวข้อที่บันทึกไว้อ่ะเหมือนเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ผมบันทึกเป็นบอสอ่ะก็กดตรงบอสไป มันก็จะเหมือนกับอันแรกเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็จะใช้ประมาณนี้อ่ะ อันต่อไปนะครับ เราจะใช้อยู่สองอันนะครับสำหรับ basic ของเรา สองสาม อันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาแนะนำไปทีละตัว อันต่อมาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับอ่า ไม่อยากให้มาเลือกบ่อยๆ แล้วก็มาติดดาวไว้นะครับ มันก็จะเด้งมาอยู่ เด้งมาอยู่ตรงแถบเครื่องมือรายการโปรดของเรานะครับ ในการใช้ก็กดไปหนึ่งครั้งอ่ะเหมือนยกตัวอย่างนะครับ ผมจะตีเป็น อ่า order block ตรงนี้นะครับอ่าสมมุติตีเป็น order block อ่า อยากให้มันอยากตีให้มันแม่นๆก็กด Control ค้างไว้หนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะลากเป็นแม่เหล็กมา ในการตีเราก็กดที่ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเราจะตีถึงตรงไหนสมมุติผมจะตีแค่ไส้ ก็กด Control ค้างไว้นะครับ มาถึงไส้นะครับ มันจะเป็นเหมือนแม่เหล็กอะครับ มันจะตีได้คม ตีถึงไส้มาถึงไส้เสร็จแล้วเรา ตีตรงนี้เราก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับอ่ามันก็จะได้แบบนี้เห็นไหมครับพี่ๆมันก็จะตีไส้ ตรงขอบเนื้อถึงไส้ล่างเลยนะครับ ในการเปลี่ยนสีตั้งค่าต่างๆ ก็ทำเหมือนกันนะครับ กดตรงตั้งค่า ตรงนี้เราจะตั้งเป็นคำว่า โอ บี นะครับ มันคือ order block สมมุตินะครับ ก็ตั้งเป็น โอ บี เป็น โอ บี นะครับ แล้วก็มาเลือกให้มันอยู่ตรงกลาง เดี๋ยว นี่ สักครู่นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เลื่อนตรงนี้ ถ้ามันไม่เห็นก็เลื่อนตรงนี้นะครับ นี่ มันก็จะเห็นเป็น โอ บี ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถเลือกตัวหนังสือไว้ ตัวใหญ่เลย ก็แล้วแต่พี่ๆจะชอบนะครับว่าชอบแบบไหนสีไหนยังไงบ้างนะครับ ในหัวข้อรูปแบบนะครับ ก็จะมันก็สามารถยืดได้ ยืดไปขวาสุดนะครับ ยืดไปซ้ายสุด สามารถเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีเหลือง สีต่างๆได้นะครับ ตรงนี้พี่ๆลองไปเล่นดูนะครับ ขอบอยากให้มันเป็นขอบสีอะไรนะครับ สีแดง เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นสีแดงปรับ เส้นหนาได้ เส้นบางนะครับ ปรับความโปร่งใสนะครับ ในการบันทึกก็ทำเหมือนกันครับ เราชอบแบบนี้แล้วนะครับ ให้กดตั้งค่า เทมเพลต บันทึกเป็น แล้วก็ตั้งนะครับว่า โอ บี แล้วกดบันทึกไป กดตกลงนะครับ อพอเวลาเราไปตีใหม่นะครับ สมมุติผมตีตรงนี้นะครับ ลากมาปุ๊บ อยากให้มันเขียนคำว่า โอ บี ให้เรา เราก็เหมือนเดิมนะครับ เข้ามาตรง เทมเพลต แล้วก็ โอ บี สักครู่นะครับ นี่ ถ้าถ้าบางทีเราตีเล็กไปแต่ตัวหนังสือ เราตั้งค่ามันใหญ่นะครับ ก็ลองขยับขยับดูนะครับ บางทีตัวหนังสือมันใหญ่ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลักๆที่เราจะใช้ก็มีอยู่สองตัวนะครับ จะมี เส้นแนวโน้ม แล้วก็ order block อ่า เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ และอีกตัวนะครับ ผมจะเสริมให้เราเอาไว้แต้ม high แต้ม low นะครับ ก็จะมาใช้ตัว ปากกาตัวไฮไลท์นะครับ เป็นปากกาไฮไลท์ ปากกาไฮไลท์นี่เราก็ติดดาวไว้นะครับปากกาไฮไลท์เอาไว้ทำอะไรนะครับ เหมือนเดิมครับเอาไว้จิ้ม high จิ้ม low นะครับส่วนตัวที่ผมใช้นะครับ อยากให้แม่นๆให้มันดูดๆนะครับเป็นแม่เหล็กก็ กด control ค้างไว้เหมือนเดิมนะครับก็เอาไปชี้ตรง high ตรงนี้อ่ะสมมุติผมจะเอาไว้ให้แล้วก็กดไปทีนึงปุ๊บเห็นไหมครับ อ่าแล้วเวลาจะ ยกเลิกมันก็คลิกขวาครั้งหนึ่งนะครับปุ๊บอ่ามันก็จะออกละนี่มันก็จะได้แบบนี้ครับ อ่าเอาไปแต้ม high แต้ม low นะครับ กดปากกาไฮไลท์อ่ากด control ค้างเอามาแต้ม low ตรงนี้นะครับอ่าแล้วกดที่ขวาหนึ่งทีเป็นการยกเลิกใช้มันนะครับ อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อมานะครับมาดูใน ฝั่งขวานะครับฝั่งขวาอ่าเมื่อพี่ๆเปิดกราฟมามันอาจจะเป็นแบบนี้นะครับให้กดตรง รายการติดตามนะครับรายการติดตามเอาไว้ทำอะไรเราก็จะเอาไว้อ่า เป็นรายการที่เราติดตามไม่ว่าจะเป็นคู่เงินทองคำหรือว่าคู่ที่เราเทรดนะครับเราไม่ต้องมากดตรงหัวมุมตรงนี้ว่าให้เราพิมพ์บ่อยๆนะครับ ถ้าเราชอบเทรดคู่ไหนเราชอบดูคู่ไหนเราก็มากดตรงที่ รูปบวกได้ครับเพิ่มสัญลักษณ์นะครับ เราชอบคู่ไหนเราก็เลือกดูนะครับยกตัวอย่างผมจะเอาเป็น เอาเป็นตัว บี ที ซี แล้วกันครับ อ่า บี ที ซี นะครับอ่าสมมุติผมจะ เอากราฟของ Honda นะครับอ่าผมก็จะมาเลือกดูตรง Honda แล้วผมก็จะมาร์กสีแดงไว้นะครับให้เราไม่หลง แล้วกดรูปเครื่องหมายบวกไปหนึ่งครั้งนะครับ อ่าแล้วกดปิดไปอ่าเห็นไหมครับมันก็จะเพิ่มมาอยู่ข้างล่างเราแล้วนะครับมันก็จะเพิ่มมานะครับ เวลาเราเลือกใช้เราก็สามารถดูได้เลยครับว่าเราจะเลือกใช้ตัวไหนนะครับเราก็สามารถ กดดูได้เลยนะครับเราไม่ต้องไปพิมพ์บ่อยๆนะครับว่าเราชอบคู่ไหน ในแถบข้างบนก็จะเป็นแถบของ time frame นะครับหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง สาม สามสิบนาทีสิบห้านาทีนะครับประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวย้อนมานิดนึงนะครับเหมือน ตอนนี้เหมือนผมมากราฟ บี ที ซี ที่เราตีไว้เมื่อกี้นะครับถ้าสมมุติเราตีไปแล้วมันรกมันเยอะนะครับเราอยากเคลียร์กราฟให้มัน โล่งๆสะอาดตาไปเลยนะครับเราก็สามารถลบได้นะครับ โดยการกด จิ้มตรง ถังขยะตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มันจะมีลูกศรเล็กๆนะเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะลบอะไรบ้าง ถ้าลบการวาดก็คือลบการวาดทั้งหมดของหน้ากราฟนี้เลยลบ indicator ลบทั้งการวาดทั้ง indicator นะครับ เดี๋ยวตัวอย่างเดี๋ยวผมจะลบเฉพาะการวาดให้ดูก่อนนะครับ อพอกดไปปุ๊บมันก็จะหายทั้งหมดละ นะครับมันก็จะไม่ลบกราฟเราแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ พี่ๆคงจะเข้าใจ ในการใช้งานนะครับว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างมีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับพี่ๆลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณครับ